รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไขปริศนากิจการเหมืองแร่ผิดกฎหมายจังหวัดนครสวรรค์ปล่อยปละละเลยหรือเข้าข่ายสินบนเหมืองเถื่อน ได้ยินว่าพัทยามาแรงรูปแบบใหม่ใช้ไลกว่าส่วยเดิมๆสินบนการเรียกรับเงินจากผู้ประกอบการค้าภาคกลางคืน และสินบนที่คุ้นเคยกับเทศกาลงานประจำปีเช่นจังหวัดตรังค่าที่แพงลิ่วเจ้าที่รวยอื้อพ่อค้าทุนหายแม่ค้ากำไรหดหมดตัวปปช.ต้องออกโรงผสานพลังป้องปรามการให้และการรับสินบนไล่ล่าความจริงแก้ให้ตรงจุดหยุดที่ความถูกต้องเท่านั้น
สวัสดีครับ NO BRIBE THAILAND คนไทยไม่ให้ไม่รับสินบนกับผมดนูสิงหเสนีครับ บอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับว่าห้ามพลาดรายการของเราเทปนี้เด็ดขาดนะครับ รับรองว่าไฟลุกตลอดทั้งรายการ เพราะว่าหลากหลายประเด็นสินบน หลากหลายพื้นที่ที่ทีมปปชเป็นลงพื้นที่ตรวจสอบกันมานะครับ เรียกว่ายำใหญ่ใส่สารพัดจัดให้เลยนะครับ แต่ว่าจะเดือดและไฟลุกท่วมรายการขนาดไหน ไปเปิดประเด็นสินบนประเด็นแรกกับทีมปปชกันเลยดีกว่าครับ
ที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์บริเวณเขตความรับผิดชอบของอบต.หนองกลับและในเขตความรับผิดชอบของอบต.ทุ่งทองได้มีการตรวจพบความเสี่ยงประเด็นสินบนกรณีประกอบกิจการเหมืองแร่ผิดกฎหมายมาตั้งแต่ปี 2567
มีบริษัทแห่งหนึ่งเขามาก่อตั้งนะคะทำในพื้นที่ของเราและทีนี้คาดว่าชาวบ้านจะได้รับผลกระทบจากบริษัทที่เขาทำและซึ่งไม่รู้ว่า เขาจะ ทำที่ทำเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นแหล่งต้นน้ำนะคะชาวบ้านเขาก็เป็นห่วงเรื่องน้ำกินน้ำใช้นะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนเองเนี่ยก็ได้รับหนังสือจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดมอบหมายมาที่อำเภอให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคอยรายงานสถานการณ์ของบริษัทที่มาก่อตั้งในพื้นที่ของเรานะคะอย่างต่อเนื่องว่า ได้มีการกระทำหรือดำเนินการต่อไหมหลังจากที่ มีหนังสือปิดประกาศจากอบต.นะคะว่าในพื้นที่ตรงนี้เขาไม่สามารถที่จะมาสร้างโรงงานได้เพราะว่าในตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวซึ่งไม่สามารถที่จะก่อสร้างเป็นโรงงานได้นะคะ
เมื่อตรวจพบความผิดปกติและแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงทีแล้ว กระบวนการตรวจสอบผลการดำเนินงานตามห้วงเวลาของการทำงาน ก็ยังต้องตามกันต่อ โดยสำนักงานปปช.ได้ลงพื้นที่ ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขปัญหาสินบนดังกล่าว และมีหน่วยงานภาครัฐ 8 หน่วยงาน ร่วมขับเคลื่อนดำเนินการในรูปแบบบูรณาการร่วมกันได้แก่ 1. สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์ 2. อำเภอหนองบัว 3. องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลับ 4. องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง 5. สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขานครสวรรค์ 6. สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครสวรรค์ 7. สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ และ 8. สำนักงานที่ดินจังหวัดนครสวรรค์สาขาหนองบัว จากจุดเริ่มต้นของปี 2567 ที่ตรวจพบความเสี่ยงเข้าข่ายการประกอบกิจการเหมืองแร่ผิดกฎหมายในพื้นที่ พบว่า มีการติดตั้งอุปกรณ์ในพื้นที่ มีการก่อสร้างโรงงานในลักษณะกึ่งโรงงาน มีการรุกล้ำเข้าไปในเขตพื้นที่ป่า มีการขนย้ายแร่เข้าออกบริเวณดังกล่าว มีการขุดแร่ฝังแร่ ใช้เครื่องจักรในการขนย้าย และเอาแร่ไปกลบในบางบริเวณด้วยลักษณะซ่อนเร้น มีการขนแร่เวลากลางคืน และใช้เส้นทางธรรมชาติที่ไม่ใช่เส้นทางหลัก ความเสี่ยงต่างๆที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย อาจเป็นผลให้มีการชี้มูลความผิดแก่เจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง เช่นเดียวกับอดีตอุตสาหกรรมจังหวัดนครสวรรค์ที่ออกใบอนุญาตขนแร่ไม่ตรวจสอบจำนวน และออกใบครอบครองแร่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ณ วันนี้ถูกให้ออกจากราชการ และศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต ซึ่งยังอยู่ในชั้นอุทธรณ์ต่อไป นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง และถูกดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตาม การบูรณาการ 8 ภาคีเพื่อร่วมกันทำงานในวันนี้ได้ยึดกรอบแนวทางปฏิบัติกล่าวคือ กำหนดแผนงาน หน่วยไหนต้องรับผิดชอบเรื่องใด ตรวจสอบเรื่องใด นำแผนงานเข้าที่ประชุมคณะกรรมการผลักดันตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานคณะกรรมการ ที่ประชุมและผู้ว่าเห็นชอบ จึงสั่งการให้ดำเนินการตามแผนงาน จัดส่งแผนงานให้หน่วยงานที่รับผิดชอบและขับเคลื่อนและดำเนินการ หน่วยงานรายงานผลมายังสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครสวรรค์ ผลการรายงานเข้าที่ประชุมคณะกรรมการผลักดันตามแผนแม่บท ภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ผู้ว่าราชการเป็นประธานรับทราบอีกครั้ง
ประเด็นเรื่องของการไม่ได้ขออนุญาตตามพรบโรงงานที่เกิดขึ้นนะครับตามข้อร้องเรียนหมู่ที่5นะครับตำบลทุ่งทองอำเภอหนองหลวงจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นในเรื่องของการไม่ได้ขออนุญาตตามพรบโรงงาน แล้วก็ในกระบวนการดำเนินการในขณะนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายตามพรบโรงงานแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของบริษัทเองก็ได้มีการถอนเครื่องจักรไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของประเด็นในเรื่องของการตรวจสอบพื้นที่ที่บริษัทอ้างนะครับว่าเป็นพื้นที่นส3กเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะครับแล้วก็สำนักงานที่ดินจังหวัดนครสวรรค์รวมถึงอบต.นะครับได้ร่วมกันตรวจสอบพื้นที่อยู่นะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีการลุกล้ำพื้นที่ป่าหรือไม่นะครับ
พบว่าบางประเด็นเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ก็เห็นถึงการบูรณาการร่วมกันของหลายๆหน่วยงานที่ได้ดำเนินการนะคะว่ามีความพยายามที่จะขับเคลื่อนนะคะแต่อาจจะติดปัญหาในเรื่องของ ต้องบูรณาการกันมากขึ้นเช่นในเรื่องของการตรวจสอบแนวเขตที่ดินนะคะหรือว่าตรวจสอบในเรื่องของการออกใบอนุญาตตรวจสอบในเรื่องของตัวแร่อย่างเงี้ยค่ะก็ยังเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามต่อไปซึ่งวันนี้เราก็มีการกำหนดแผนงานเพิ่มเติมค่ะแล้วก็ติดตามต่อไปในปี 2569 ด้วยค่ะ
สิ่งที่ทางชมรมสตรองภาคประชาชนมีความหวังและความตั้งใจก็คือ กลวิธีของผู้ประกอบการแยบยลขึ้นทุกครั้งทุกคราว มากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นหน่วยงานภาครัฐจะต้องติดขีปนาวุธทางปัญญาให้กับภาคประชาชนนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มีส่วนในการตรวจสอบมากขึ้น และสุดท้ายสิ่งที่เราหวังและตั้งใจก็คือ เมื่อเราดำเนินการอะไรไปแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะได้รับการคุ้มครอง นะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง บำบัดทุกข์บำรุงสุขเยียวยาดูแลพวกเราไม่ต้องหวังรางวัลไม่ต้องการอะไรต่ออะไรเลยแต่เพียงแต่ว่าความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับแล้วก็ความมั่นคงของชีวิต อย่างนี้ชาวบ้านซึ่งเป็นสมาชิกเราเนี่ยก็จะได้ให้ความร่วมมือ
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับหลายคนก็จะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติหลั่งไหลกันไปท่องเที่ยวกันมากมายนะครับในแต่ละปี และไม่ใช่แค่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติภาคกลางวันเท่านั้น ภาคกลางคืนครับแหล่งท่องเที่ยวยามราตรีก็คึกคักนะครับเม็ดเงินก็สะพัดมากมายมหาศาลจริงๆนะครับนี่จึงเป็นจุดดึงดูดให้ผู้ประกอบการนะครับหันมาเปิดสถานบันเทิง ธุรกิจกลางคืนนะครับไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ต่างๆนานานะครับมากมายที่เมืองพัทยานั่นเองครับและ พอมีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็มีสินบนเข้ามาสอดแทรกเพื่อความสะดวกรวดเร็วและความคล่องตัวนะครับวันนี้ทีมปปช.จะไปลงพื้นที่ที่เมืองพัทยาครับไปเปิดประเด็นนะครับสินบนจากการให้และการรับนะครับที่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการภาคกลางคืนกันครับ
จากโพสต์หนึ่งของชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทย สาขาพัทยาที่ระบุว่าอำเภอบางละมุง ระดมเงินจัดงานกาชาดผ่านสมาคมผู้ประกอบการกลางคืนเมืองพัทยา 500 บาทถึง 3,000 บาทต่อบาร์ขู่บาร์ไหนไม่จ่ายฝ่ายปกครองเข้าตรวจ กลายเป็นกระแสฮือฮาและนำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบกลุ่มไลน์ของผู้ประกอบการผับบาร์และสถานบันเทิงที่มีการเรียกเก็บเงินกับสมาชิกในกลุ่ม ทั้งหลักฐานการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารของผู้ประกอบการบางราย
เคสนี้พอมีเบาะแสเข้ามานะครับเราก็ได้ประสานกับทางเครือข่ายที่อยู่ในพัทยานะครับเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเราก็พบว่ามีการโอนเงินจริง นะครับจากหลายๆสถานประกอบการกลางคืนนะครับพวกผับบาร์คาราโอเกะแบบนี้ซึ่งโอนไปที่สมาคมแห่งหนึ่งซึ่งเขาอ้างว่าจะรวบรวมเอาไปให้อำเภอ นะครับเป็น เงินบริจาคกาชาดแต่ทีเนี้ยก็มีการพูดในกลุ่มนั้นนะครับว่าใครจ่ายเนี่ยให้บอกไปเลยว่าจ่ายแล้วถ้าอำเภอมาตรวจเนี่ยเขาก็จะไม่ตรวจ เราก็เลยให้ไปสอบถามผู้ประกอบการว่ามีจริงไหมผลปรากฏก็มีจริงนะครับแล้วเขาก็มีการส่งสลิปมาให้เราดูเป็นทั้งสลิปเบอร์บัญชีธนาคารแล้วก็ร้านไหนจ่ายบ้างจ่ายเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะชัดเจน ในเรื่องที่มีการ โอนเงินเข้ามาเราต้องโฟกัสว่าเงินเนี่ยเป็นเงินสินบนหรือเงินบริจาคถ้าเป็นเงินสินบนนะครับก็คือมีคนจ่ายให้เจ้าพนักงานหรือเจ้าพนักงานเรียกรับยอมจะรับเพื่อกระทำการละเว้นประวิงเวลาอันนี้สินบนดังนั้นเงินที่มีเงื่อนไขมันไม่ใช่เงินบริจาคแม้ว่าจะไม่รับเข้าตัวเองก็ตามสำหรับเคสนี้ถ้าหากอำเภอรู้เรื่องก็อาจเข้า157ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบแต่ถ้าอำเภอไม่รู้เรื่อง ก็ไม่ใช่การกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐแต่เป็นการกระทำของบุคคลหนึ่งซึ่งแอบอ้างหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับแต่เคสนี้พอไปสืบดูแล้วแหละก็พบว่าชมรมสมาคมเนี้ยเขาก็มีความหวังดีนี่แหละที่จะรวบรวมเงินเพื่อเข้างานกาชาดของทางจังหวัดซึ่งจะมอบให้อำเภอในนามผู้ประกอบการทั้งหมดแต่การสื่อสารพูดคุยอ่ะมันสองแง่สองง่ามเกินไปมันฟังแล้วมันเอื้อประโยชน์เกินไปว่าอำเภอเนี่ยจะไม่ลงตรวจทั้งที่อำเภอก็ลงตรวจเป็นประจำตามปกติหลักฐานค่อนข้างชัดว่าอำเภอไม่ได้สั่งให้ไปทำมีหลักฐานและค่อนข้างมั่นใจว่าอำเภอไม่เกี่ยวข้องโดยท้ายที่สุดแล้วอำเภอก็ไม่รับเงินนี้เลยซึ่งสมาคมก็ต้องบริจาคให้กาชาดจังหวัดเอาเองแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือท่านนายอำเภอบางละมุงเนี่ยใช้หลักธรรมาภิบาลเรื่องความโปร่งใสเนี่ยเรียกประชุมผู้ประกอบการกลางคืนทุกร้านเช้าบ่ายนะครับให้ผู้ประกอบการกลางคืนเนี่ยเข้ามานั่งฟังนโยบาย พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าหากมีใครเรียกรับเรื่องพวกนี้แอบอ้างอำเภอให้แจ้งในอำเภอเลยในอำเภอจะลงไปจับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สืบต่อ นะไม่ใช่เราเชื่อแล้วเราทิ้งเราก็ยังสืบต่อว่า หลังจากที่อำเภอประกาศไปแบบนั้นที่ปปช.ลงไปแล้วมีการเรียกรับเงินอีกหรือไม่ผลปรากฏก็คือผู้ประกอบการให้การเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีการเรียกรับเลยหรือแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ก็หายไปเลย
ฝากถึงประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ รวมถึงเจ้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะครับ ในการเรียกรับสินบน มีผู้รับก็ต้องมีผู้ให้ เหตุผลที่เป็นผู้ให้เพราะว่าตัวเองทำผิดกฎหมาย ก็จำเป็นต้องจ่าย หากเราทำถูกกฎหมาย เปิดตามเวลานะครับ ทำถูกขั้นตอนมีใบอนุญาต ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างท่านอย่ากังวลนะครับ ท่านต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดเกินเวลาก็ดีนะครับการจำหน่าย แอลกอฮอล์สุรา อาหารหรืออะไรต่างๆที่ผิดกฎหมาย ก็อย่าพึงทำครับ ทำให้อยู่ในกรอบของกฎหมายของบ้านเมืองนะครับ
สินบนประเภทนี้มันเกิดจากทั้งผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้ประกอบการก็ทำไม่ถูก และไม่มีสิทธิ์ขออนุญาตด้วยบางที่นะครับ เพราะมันไม่ใช่เขตโซนนิ่ง รู้ว่าเปิดไม่ได้เนี่ยอย่าฝืน เพราะถ้าฝืนคุณก็ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่นะครับ ส่วนเจ้าหน้าที่เนี่ยมีความซื่อสัตย์สุจริตจริง ๆ แล้ว ก็ต้องจับกลุ่มนะครับร้านพวกนี้ ดังนั้นนะครับที่สำนักงานปปช.ทำไปแล้ว แล้วก็ยังคงทำอยู่ก็คือการวางเครือข่ายลงในพื้นที่ ดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการที่ความร่วมมือเนี่ยร้านเขาเนี่ยจะทำถูกต้องหมดเลย แต่ถ้าเขาจะไม่ทนนะ หากมีเจ้าหน้าที่มาเรียกรับเขา ดังนั้นเครือข่ายพวกนี้เราจะคอยประสานงานพูดคุย เราก็จะลงพื้นที่แฝงตัวอยู่บ่อยครั้ง ประกอบกับเราก็จะให้ทางนักสืบปปช.แฝงตัวไปในนั้นด้วย
ถ้าพูดถึงงานเทศกาลประจำปีตามจังหวัดต่างๆนะครับการออกร้านรวงของพ่อค้าแม่ขายนะครับเราคงพอได้ยินข่าวกันมาบ้างว่าต้องจ่ายค่าเช่าที่นะครับวันละเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนก็มีนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าพ่อค้าแม่ขายต่างๆเหล่านั้นนะครับเขาต้องจ่ายค่าเช่าพื้นที่เกินเบอร์เกินจริงกันไปเยอะเลยประเด็นนี้ต้องวกกลับมาที่ผู้จัดงานครับผู้ที่ได้รับสัมปทานบริหารจัดการพื้นที่ในแต่ละงานนะครับว่าเขาได้รับสัมปทานมาอย่างโปร่งใสถูกต้องหรือมีการเปิดประมูลแข่งขันมาอย่างยุติธรรมกันหรือเปล่านะครับวันนี้เรามีกรณีศึกษาที่มีประเด็นสินบนเข้ามาเกี่ยวข้องไปติดตามการลงพื้นที่ของทีมปปช.ที่จังหวัดตรังกันครับ
หลายปีที่ผ่านมาการจัดงานกาชาดและงานเรือพระตรังมีดราม่าเกิดขึ้นทุกปีเพราะผู้รับเหมาจัดงานเก็บค่าเช่าที่แพงราคาสินค้าแพงส่งผลกระทบต่อประชาชนที่มาท่องเที่ยวโดยทั่วไปงานประจำปีหรืองานเทศกาลลักษณะนี้มักมีค่าเช่าที่ที่มีราคาตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 30,000 บาทหรืออาจเหยียบหลายแสนก็มีให้เห็นแถมยังมีค่าน้ำค่าไฟและค่าที่จอดรถอีกด้วยเช่นเดียวกับที่นี่ค่าเช่าที่ขายสินค้าในระยะเวลา 10 วันของการจัดงานมีตัวเลขสูงถึง 35,000 บาท ค่าไฟ 1,800 บาท ค่าเต็นท์ 1,000 บาท ขณะที่รายได้จากการจำหน่ายสินค้าของผู้ค้ารายย่อยต้องขาดทุนไปกับค่าที่หรือขายได้น้อยเพราะสินค้าแพงขึ้นจากต้นทุนที่หมดไปกับค่าที่นั่นเอง
มันก็มีดราม่าในโซเชียลนะครับ แล้วก็มี Talk of the Town ต่างๆ แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนมายังปปช.ตรัง ว่าเวลามีการจัดงานประเพณีประจำปี ทำไมค่าที่มันถึงสูง มากเหลือเกิน รวมไปถึงไปเที่ยวงานทำไมต้องจ่ายค่าจอดรถด้วย ไปใช้ห้องน้ำสาธารณะเนี่ยทำไมต้องจ่ายค่าห้องน้ำด้วย ทั้งที่ดังกล่าวเนี่ยเป็นที่สาธารณะ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตมา อยากให้ปปช.ตรวจสอบนะครับ เพราะว่า จะมีการแอบอ้างว่า มีการประมูลมาต้องเก็บค่าที่ไปเนี่ยเพื่อให้คนประมูล นะครับ แล้วก็ปปช.เองก็ในเชิงป้องกันหามาตรการนะครับ ก็ได้รับความร่วมมือกับจากทางมหาลัยสวนดุสิต นะครับ ที่จังหวัดตรัง อยากจะให้อาจารย์เนี่ยเขา ช่วยศึกษาวิจัยให้หน่อยว่าที่ไปที่มาเนี่ยในการประมูลงานเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ปปช.เลยก็ของงบประมาณมาจากคณะกรรมการปปช.นะครับ เพื่อให้อาจารย์เนี่ยช่วยทำงานวิจัยมาให้ ก็มันได้คลายข้อสงสัยนะครับ ที่เราคิดว่ามันมีการประมูล นะครับ ส่วนผลวิจัยเนี่ยก็ออกมาว่า ไม่ปรากฏเอกสารเชิงประจักษ์นะครับ ว่าได้มีการดำเนินการตามระเบียบว่าด้วยการจัดหาประโยชน์ ก็หมายความว่าไม่พบเอกสารเชิงประจักษ์เนี่ยแสดงว่าการประมูลเนี่ยไม่มีอยู่จริง ก็คลายข้อสงสัยมาตั้งแต่เด็กเหมือนเราเองก็สงสัยมานานเหมือนกันนะครับ ว่าประมูลกันจริงหรือไม่อย่างไร ก็แสดงว่าไม่มีการประมูล แล้วก็ อาจารย์ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับของการทำงานราชการคือเรื่องของธรรมาภิบาล ผลออกมาเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์การประเมิน หรือว่าตกเรื่องของธรรมาภิบาล
ผลการวิจัยเรื่องการศึกษาหามาตรการป้องกันการทุจริตในการจัดงานประจำปีของหน่วยงานรัฐ จังหวัดตรัง นครศรีธรรมราช และสงขลา พบว่าการจัดงานประจำปีของหน่วยงานรัฐ ขาดการนำหลักธรรมาภิบาลมาปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วย หลักความโปร่งใส หลักคุณธรรม หลักความคุ้มค่า หลักการมีส่วนร่วม หลักนิติธรรม หลักความรับผิดชอบตรวจสอบได้และยังพบว่าไม่ปรากฏหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าได้มีการประมูลหรือดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดหาผลประโยชน์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่อย่างใด เมื่อมีปมเหตุของหน่วยงานรัฐที่เอื้อและเปิดทางอย่างชัดเจนผลที่ตามมาจึงเด่นชัดมากยิ่งขึ้นว่าทำไมพื้นที่สาธารณประโยชน์จึงสามารถสร้างเม็ดเงินให้กับคนบางกลุ่มได้มากมายขนาดนี้
ก็อยากให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยไปจัดระเบียบมาให้มันถูกต้องนะครับ ประชาชนก็ไปเที่ยวก็จะปลอดภัยนะครับ และเป็นระเบียบเรียบร้อย และก็ ปิดช่องทางไม่ให้คนเนี่ยไปแสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบได้ ก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามีส่วนร่วมนะครับในการตรวจสอบการจัดงานต่างๆ ว่าเขาได้ดำเนินการตามระเบียบถูกต้องหรือไม่อย่างไร เพราะว่าทุกครั้งที่จัดงานเนี่ย เราเห็นเพียงแค่โลโก้ป้ายบอกงานคอนเสิร์ตว่าวันนี้มีดาราคนไหนคนไหนบ้างแต่อยากให้เข้าไปดูเว็บไซต์ต่างๆว่าส่วนราชการก็ต้องเปิดเผยมานะครับว่าจัดงานเนี่ยจัดงานมีการประมูลอะไรบ้างมีเนื้องานอะไรบ้างมี TOR อย่างไรบ้าง นะครับต่อจากนี้ปปช.เองก็จะกำหนดเป็นแนวทางเหมือนกันนะครับในการที่จะไปตรวจสอบเรื่องของการซื้อการจ้างต่างๆในการจัดงานประเพณีของส่วนราชการต่อไปครับ
ผมคิดว่าในประเด็นที่เราเห็นตลอดตอนนี้นะครับเรื่องของการทุจริตเรื่องของสินบนเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นในระดับชาติก็ได้แต่เราจะเห็นในหลายๆพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดนครสวรรค์ที่จังหวัดชลบุรีที่จังหวัดตรังตลอดเนื้อหาของเทปนี้เป็นสินบนลักษณะพิเศษที่เกิดขึ้นเฉพาะพื้นที่ แต่ถ้าเราลองมองไปลึกๆครับเราจะเห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับสินบนแม้จะเล็กจะน้อยแต่ก็ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหนึ่งในกลไกเดียวสำคัญที่เรายังมีอยู่ในตอนนี้ก็คือการมาร่วมมือกันเราทุกคนสามารถเป็นฮีโร่ได้ด้วยตัวเองและส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือภาคประชาชนครับถ้าเราต่างมาช่วยกันดูแลสอดส่องสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวถนนที่เราขับผ่านบ้านที่เราอยู่อาศัยสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยถ้าทุกคนมาช่วยกันจริงๆเนี่ยสุดท้ายมันจะสามารถสร้างให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Clean Zone No Bribe ก็คือเขตปลอดสินบนให้ประเทศไทยปราศจากสินบนจริงๆสักทีครับ
ขึ้นชื่อว่าสินบนนะครับที่ถูกเปรียบเสมือนเป็นโรคร้ายเป็นบ่อนทำลายชาตินะครับไม่เคยมีใครได้ดีจากการให้และการรับสินบนจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันจะกัดกินทั้งผู้ให้และผู้รับไปเรื่อยๆหยุดให้และรับสินบนนะครับหยุดทำตนเป็นคนเสื่อมถ้าพบเห็นการให้และการรับสินบนโดยเฉพาะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่รัฐ ติดต่อแจ้งเบาะแสได้ตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ NO BRIBE THAILAND คนไทยไม่ให้ไม่รับสินบนวันนี้สวัสดีครับ
Amarin Tiwi.